วันนี้รีวิว ผานทำรุ่นข้าวโพดให้หน่อย อันนี้กำลังจะไปอุตรดิตถ์เหรอ
ใช่ อันนี้คือลูกค้าซื้อ3อย่างเลยนะ ตัวนี้จะมีล้อสูง มีน่าจะพ่นยามั้งเนี่ยพ่นยา400 ลิตร แล้วก็ตัว ทำรุ่นมัน8ใบ ถามว่าลูกค้าเลือกเราเพราะอะไร1 39,900 บาทแน่นอน และ2ถังสแตนเลส120 กิโล ปรับปุ๋ยได้100ระดับโอ้ test นะครับ เรา test ปุ๋ยว่าลูกค้าปรับจริงๆอ่ะปรับแค่ 50-60 เองความเร็วนะครับ แต่ถามว่าบางคนเขาขับเร็วมาก ก็ปรับถึง100ได้เลย ก็เสร็จงานเร็วขึ้นนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับร่อง
อันนี้แวะมาก็คือลูกค้าเรียกร้องจะทำตอนทำรุ่นข้าวโพดเราขายไปเยอะมาก แต่ว่าเรายังไม่ได้มีเวลารีวิวเลย
ใช่ ใช่แต่สังเกตนะว่าทำรุ่นมันเนี่ย ที่กองรอบนั้นอ่ะ ไปหมดแล้ว
ไปหมดแล้วใช่
ก็น่าจะขึ้นรอบที่3ที่4ประมาณ400 กว่าตัวแล้วตอนนี้กับราคา 39,900 บาท แต่จะหมดแล้วนะ ถามว่าเราให้โครงเนี่ยกว้างกว่าที่อื่น
ปิดเลย
เราให้โครงเนี่ยกว้างกว่าที่อื่นเพราะอะไร เพราะถามว่าแต่ละคนร่องไม่เหมือนกันนะครับเราก็เลยให้โครงกว้างเห็นไหมครับเผื่อระยะการ นี่เลยเห็นไหมครับ สังเกตว่าคนอื่นจะสั้นๆ ปรับยากแล้วก็เขาเรียกบางทีมันทำไม่ได้หลากหลายพอในกับร่องนะครับ ตัวนี้ก็คือสังเกตง่ายข้อแรกก่อนเลย จะเป็น3แถวตัวนี้จะเป็นขา 19 มิล ปีกตัวนี้สามารถเลื่อนปรับได้นะครับ ในการเพิ่มการสาดดินนะครับ
เป็นน็อกดาวน์อีกแล้ว
เป็นน็อกดาวน์อีกแล้วสวยงามครับ ที่บอกแข็งแรงด้วย ส่วนขา อธิบายตรงๆเลยตัวนี้ขา 19 มิลครับ หรือเกือบ2เซน ตัวนี้น็อกดาวน์ให้ทั้งหมดเลยนะครับดูนะครับ ตัวนี้ตัวที่ขันท่อร้อยก็น็อกดาวน์ นะครับ ตัวปีกนี้ก็น็อกดาวน์สามารถปรับเข้าปรับออกได้การสาดดินนะครับ เล็บก็น็อกดาวน์ไม่ต้องเชื่อม นะครับ สังเกตเลยนะครับ เล็บยังน็อกดาวน์แล้วครับ นี่ครับปีกก็น็อกดาวน์แล้วก็เลื่อนเข้าเลื่อนออกได้การสาดดินนะครับ และที่สำคัญตัวเนี้ย ใส่ได้ทั้งล้อสูงและล้อยางลมจริงๆเพราะอะไรนี่ครับชุดพนม เห็นไหมครับกรณีถ้าท่านใส่ชุดล้อเราเดิมก็ใส่ชุดนี้ สังเกตนะครับ ถ้าใส่ชุดล้อสูงก็ใส่ชุดนี้ เห็นไหมครับแน่นอนเพราะถามว่าทำไมเราทำออกแบบมาเพื่อให้มันหลากหลายจริงๆตัวนี้นะครับ ที่บอกว่า ถ้ามีถังตัวนี้มันจะมีแบบ
ถ้ามีถังปุ๋ย
มีไม่มีถังปุ๋ยแล้วก็มีถังปุ๋ย ถ้าถังปุ๋ยเนี่ยมันก็จะเหมือนกับผานทำรุ่นมันเลย คือขนาด 120 กิโลเหมือนเรายกชุดเนี้ย
ยกชุดนี้เลย
ไปวางไว้เลย
ยกชุดนี้เลย
ใช่ไปวางไว้เลยนะครับใช่
มาวางไว้ตรงนี้เลยนะคะ
มันก็หยอกสามแถวไปที่บอกเหมือนกันปุ๋ยนะครับนั่นแหละ ก็ตัวนี้ก็เราบอกราคานะครับว่าตัวเนี้ยถ้าเป็นผานทำรุ่นข้าวโพดตัวนี้พร้อมถังปุ๋ย120 กิโล ราคาเราขายแค่ 29,900 บาทนะครับ เราย้ำนะครับเราขายแค่ 29,900 บาทสำหรับผานทำรุ่นข้าวโพดทาง3แถว สามขาคูนะครับแบบระบบน็อกดาวน์มีถังปุ๋ย120กิโลปรับได้100ระดับแค่ 29,900 บาทนะครับเรากล้าพูดเลยว่าเราให้เต็มที่เลยกับผานทำรุ่น
ถ้าไม่มีถังปุ๋ยล่ะ
ถ้าไม่มีถังปุ๋ยเราตัดออกให้10,000เลยเหลือ
แบบตัวนี้เลย
19,900 บาทโอ้โห ขาเกือบ2 เซนเลยนะความหนาแล้วก็นี่ครับโครงให้กว้างกว่าคนอื่นอีก
ตัวนี้ก็ปรับระยะได้
ใช่
19,900 บาทนะคะ ก็จะถ้ามีถังปุ๋ยด้วยก็จะเป็น
เป็น 29,900 บาทนะครับทางปุ๋ยก็แบบเดียวกับผานทำรุ่นมันเลยก็คือไซส์ใหญ่ขนาดนั้นเลย
ใช่
ใส่120กิโลปรับปุ๋ยได้100 ระดับ
คือเราทำออกมาปุ๊บก็ไปอ่ะ ยังไม่ได้มีเวลารีวิวนะคะ
ก็ใช่ครับผมคือถามว่าทำออกมากี่ตัวแล้วผมบอกเลยครับหลักร้อยกว่า200 ตัวแล้ว
แต่ จะถ้าไม่มีถังปุ๋ยเราจะถอดตัวนี้ออกนะคะ มันจะไม่มีตัวนี้ให้นะ แต่ถ้ามีถังปุ๋ยก็จะมีตัวนี้ให้เพราะมันเป็นน็อกดาวน์
ใช่ครับผม
แล้วก็จะไม่ติดถังปุ๋ยตรงนี้นะคะ
คุณหมอดูครับความแข็งแรงความหนาครับแต่ละอย่างชิ้นงานสวยงามครับรอยเชื่อมมาตรฐานนะครับดูครับทุกจุดนี้บอกครับส่วนใหญ่ตอนนี้เราใช้ robot เชื่อมหมดแล้ว นะครับก็สวยสั่งสวยงามครับ ดูครับเชื่อมตรงนี้นะครับดูเชื่อมข้างในครับสวยงามครับเห็นไหมครับ ชิ้นงานสวยงามมากแต่เราย้ำนะครับตัวนี้เหมาะกับข้าวโพดไม่ได้เหมาะกับมันหรืออ้อยนะครับเพราะเนื่องด้วยขามันคงองศากันแล้วก็ขนาดขานะครับ
เดี๋ยวรอบหน้านะคะ เราจะมารีวิวว่าผานทำรุ่นข้าวโพดผานทำรุ่นอ้อย
ครับ
ผานทำรุ่นมัน
ครับ
ทำไมต้องแยกกัน
ผมก็กล้าพูดเลยว่าต้องแยกกันอย่างเดียวใช้คำพูดนี้เลย
เพราะว่า การทำงานไม่เหมือนกัน
ถูกต้องคือถามว่าถามใครก็ได้โรงงานใหญ่ๆต้องแยกกันหมดครับมันจำเป็นเพราะการใช้งานไม่เหมือนกันจริง
ขาไม่เหมือนกัน
ใช่ครับ
อันด้านหลังคือเป็น
ตัวนี้ยกร่องใช่ครับ
ยกล่องนะคะไม่เหมือนกันเดี๋ยว
ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยรู้นะว่าเรามีแต่เราก็มี ติดไว้ให้ลูกค้านะครับก็สวยงาม
ขอให้ลูกค้าช่วยกดติดตามนะคะกด
กดไลค์กดแชร์แล้วก็ดูว่ามีช่องทางที่ไหน TikTok มี YouTube มี Facebook นะครับมีหลากหลายจริงๆ
เครื่องข้าวโพดตัวนี้ก็จะไปเชียงรายเนาะ
ข้าวโพดตัวนี้จะมีล้อด้วยครับของเจ้านี้
อันนี้คือผานทำรุ่นมันนะคะ เห็นไหมขาก็ไม่เหมือนกันละ
ใช่ ถูกต้องไม่เหมือนกันนะครับ
ผานทำรุ่นมัน ขาก็ไม่เหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดู
แล้วดู
ทำรุ่นอ้อยไง
ครับ
ทำรุ่นอ้อยก็ไม่เหมือนกันเนาะ
ทำรุ่นอ้อยก็ที่บอกอ่ะ คือการเรียกก็แตกต่างกันแล้วอ่ะ
นี่ไง
เราไม่เรียกว่า
ฝังปุ๋ยอ้อยเห็นไหม
ทำ รุ่นอ้อยส่วนใหญ่จะเรียกว่า ripper ฝังปุ๋ย
ใช่นี่
เพราะมันต้องลงลึกเลยแบบเนี้ย20-30 เซนเพื่อเอาปุ๋ยลงไปข้างล่างนะครับ
ใช่ขาองศาอะไรก็จะไม่เหมือน
ไม่เหมือนกันแล้ว
นี่ขนาด ripper อ้อยยังมีแบบขาตัดและไม่ตัดนะ
ใช่แล้วมีขาไปตัดอีกเพราะขาไปตัดเพราะอะไรเพราะมีใบอ้อยที่ตกมาเห็นไหมครับ
ใช่
ใช้งานแตกต่างกันจริงครับเรา
อันนี้ก็เป็นผานพวนอ้อยเห็นไหม
ต้อง เลยบอกว่ามันเป็นยังไงแค่นั้นเองครับ
ใบมันยังไม่เหมือนกันเลย
ไม่เหมือนกันครับเพราะใช่
ไม่เหมือน ลักษณะการทำงานก็ไม่เหมือน
ก็เข้าร่องอ้อยนี่มีทั้งสาดออกสาดเข้านะเห็นไหมการทำงานขาก็เลยวางได้ไม่เหมือนกันอีกเนี่ยเห็นไหมครับตัวระดับพวกงาน70แรงขึ้นไปครับเนี่ย
ก็ไม่เหมือนกัน
ก็เป็นคนละองศากันอีก
ก็ไม่เหมือนกัน
ใช่
นะคะ
เราย้ำนะครับผานใส่ปุ๋ย องศาแตกต่างกันการใช้งานแตกต่างกันรูปทรงก็ต้องแตกต่างกันนะครับ เราย้ำเลย
วันนี้ก็จบการรีวิวทำรุ่นข้าวโพด
ใช่ เรามาสรุปนะครับว่าผานทำข้าวโพดเนี่ยตัวเนี้ย
เท่านี้
19,900 นะครับ ถ้ามีถังปุ๋ยก็กลายเป็น 29,900 บาทนะครับตัวนี้นะครับผานทำรุ่นข้าวโพดจะมี3แถวนะครับ โอเค